อ่าสวัสดีครับ อาจารย์ ผู้มีใจรักในการเลี้ยงนกเขาต่อนกเขาทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม จะพาไป เอานกนะครับผมได้แบ่งนกกับ นกอาจารย์ เทพนะครับนกอาจารย์เทพไว้ นะครับสองตัวนะครับ เป็นตัวหนึ่งหลิ่วตันนะครับ ตัวหนึ่งเป็นหลิ่วตันแล้วก็อีกตัวเป็น นก เอ่อฤาษีร่ายมนต์ครับ เป็นนกฤาษีร่ายมนต์นะครับ ซึ่งเป็นนกที่อาจารย์เทพได้ต่อต่อไว้นะครับ ต่อได้เมื่อประมาณปีกว่าๆนี้นะครับ แอบชัดเจนนะครับตัวฤาษีร่ายมนต์นี่ สะบัดหน้านะครับขันแล้วก็สะบัดหน้านะ ส่วนตัว อ่าหลิ่วตันนี่ก็ชัดเจนนะครับเช็คนกกันแล้วนะครับ ตันชัดเจนนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับผมกำลัง จะไปนะครับ มันก็มืดครับ เหมือนฝนจะตกครับ เหมือนฝนจะตกผมก็เลยต้องเปิดไฟในเก่งนะครับไม่งั้นถ่ายแล้วไม่เห็นภาพครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูนกกันครับ ดูตัวนกกันว่า จะสวยขนาดไหนนะครับผม ไหนใครไก่ใครอะ
ให้เซียนวัดเซียนวัดกำลังมา
อ๋อ ไม่มันเป็นเหยียนี่หว่า
อืมเดี๋ยวทั้งคู่
นิ้วเป็นไงนิ้ว
ปกตินี่
<laughs> นิ้วปกติ ไก่เจ้านี้ก็ต้อง
ให้เขาให้เขาเลือกตัว
ให้เลือกเอาตัว ไม่รุ่นไหนวะเนี่ยรุ่นก่อนหลังที่พี่เอาไปฮะ
หลัง
อืม จะมาเล่นนกเอ้ยเล่นไก่ไปแล้วเหรอ
นู่น
แหม่วันนี้ครับ โอ้โห
โอ้พี่ไปเจออ่างโอ้โหตามสองคนก็เจนน้อย
ผลงาน
เจอตอนเย็นแล้วอ่ะ
อืม ไม่ไม่นั่นเลย
ไอตัวนี้ไอตัวผ้าไอถุงเขียวได้เมื่อกี้เนี่ยแล้วก็มาเนี่ยปลาอ่างอะไร
อืม อืม แต่นี่เหรอไอ้ริวอ่ะ
เนี่ยไอ้นี่นะพี่
นี่ไอ้ริวนะครับ โง่มาถ้าเกือบมืดเลยพี่
วิ่งในในแล้ว
ได้
ไอ้นู่นไหนนู่นต้องไปยกผม
อ๋อ
ให้เตียนวัดเอากรงนกมาให้แล้วเอาไป
นั่น ฤาษีไล่มนต์ ดูดูนกการเทียบดีกว่านู้นนะครับเต็มเลยนะครับ <laughs>
ส่งปลาไม่ได้ก็เข้ากรงเลยเพิ่งมา
มีนกเขาชวามันเล่นได้ยังนกเขาชวา
มันเคยเล่นได้พี่แต่ว่าทิ้งหมาก็เกือบปีแล้วอะ มันก็เลยเหมือนต้องฝึกใหม่เลย
แล้ว อืม
โหเล่นยากจริง แต่เลยก็ไป ติดขวาแล้วนะ
ตัวเนี้ยนะ
แล้วได้แถวข้างบ้าน
มันเปรียวจังวะ
ได้แล้วก็ปล่อยได้แล้วก็ปล่อย
ฝนมานั่น
ฝนตกลงที่ ไอ้นั่น
ตัวนี้อะไร
แข่งแตก
แข้งแตกอ๋อไอตัวนกต่อ ใช่ไหม
นกฮัทเนี่ยพี่
อืม
ไอ้ไอ้ตัวอะไรต่อไป
นี่นี่แข้งแตกอันนี้
สิบแปดแล้วสิบแปดปีแล้ว
ทีเด็ด ทีเด็ดเขาครับ อันนี้นกต่อเก่าครับนกต่อเก่าจานเทียมนะครับ ทำไมดิ้นจังวะนกเก่าอ่ะ สิบแปดปีแล้วครับนกตัวนี้ครับ
เพชรบูรณ์ครับครับ
มันแปลกหน้านะครับนกอายุสิบแปดปีแล้วตอนนี้เขา เป็นนกที่หมานตัวหนึ่งของเขาเลยนะครับ เป็นตัวที่ต่อเจ้าสงป่าได้นะครับนกตัวนี้นะ ใช่ไหมตัวนี้ต่อสงป่าได้เนาะ
ได้พี่
ครับ
มันต้องเก่งก็ส่งปลาถึงได้มา
แล้วตัวนี้ล่ะ
ไอ้นั้นไอ้ส่งปลาต่อมาเป็นหลิวหลิวตันก็ว่า
โอ้โห
มันไม่ค่อยจะโยนเลย
เนอะแล้วตัวใหญ่จังวะ
เออเลยไหม
เออ โอ้ตัวยังใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ
ตัวเล็กและตัวโต
อืม
ตัวละเอียดจิ๊บ
อืมโอ้นี่ตัวใหญ่ครับ
นอนกรีดปีกกิ๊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 กแล้ว
มันตกใจอ่าไม้กล้องพี่
ธรรมดาไม่มีใครเข้ามา
อืมโอ้ตัวใหญ่นี่นกเนาะ เบลเลอร์เลยครับ
แล้วห่างเหิงไม่เต็ก
หลิวตันนะครับนี่ครับหลิวตันนะครับ
เสียน้ำแดงขวดเนื้อพี่
อ๋อ
ตกใบแดงอะ
<laughs> นี่ครับต้องบนน้ำแดงเหรอ
มึงกูน้ำแดงเลยอะสามกับสองปี
อืม
มันนกไหม
นี่นกใหม่ครับ นี่พอชวาตัวนี้แล้วตัวนี้ล่ะเล่นได้ไหมเนี่ยแรงยังเนี่ย
อันนี้ยังไม่เคยไหลวะเนี่ยเลยพี่
ตัวออดไหมเบาไหม
ออดออดอยู่บ้านออด
เบาไหม
ยังวะพี่ยังไม่เห็นนะ
อันนี้เอาตัวนี้ล่ะ
อันนั้นเสียงใหญ่ยังไม่ฮัดเลยนกสองปีกว่าแล้ว รุ่นรุ่นเดียวก็ไอ้พวกนั้นเลย
อ๋อแล้วพวกเด็กๆมันไม่มีใครเห็นตัวนี้เหรอเนี่ย
มีมันพวกเสียงใหญ่
อ๋อมันไม่ชอบ
เสียงหู
นี่ครับเจ้าสีลายมน ตัวที่ผมแบ่งกันเทียบมาไว้นะครับ ตัวนี้
ดิ้นดิ้นหน่อยได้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 เลย
นกปีหนึ่งครับนกป่าสูงก็จะประมาณนี้นะครับ ดิ้นเดียว หนึ่งกุ๊กไหมตัวเนี้ย
ใช่พี่หนึ่งกุ๊กเสียงใหญ่เสียงบอลลูด้วย
ยังไม่ได้ลองหรือ
ยังไม่ได้ลองแต่ขายใส่มันเนี่ยเล่นแถวบ้านขันพี่
อืม แบ่งไหม
ไม่แบ่ง
<laughs> คนชอบเสียงใหญ่
เสียงใหญ่จริง
พี่เจอเสียงใหญ่ไม่ได้พี่อยากได้อย่างเดียวเลยพี่นี่เป็นนกใหม่กันหมด
อันนี้มีแววจะเทพนมด้วยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ตัวนี้มีแววเทพพนมเหมือนกันครับ
เสียงเล็ก
อืม
มันนั้นเอานกไปไปให้มันคูมันยกแป๊บเดียวนกมันยังเพิ่งขึ้นเลย
โอ้ โอ้ตัวมันสวยวะ เนี่ยนก
นกมันเพิ่งเพิ่งจะสมบูรณ์ขึ้นมานะ
ตัวล่ำๆปีกห้อย
ปีกคุมหลังอย่างนั้นเลยแล้ว
ๆอืม
มันเขาเรียกอะไรนะปีกหงนะที่มันขึ้นข้างหลัง
อืม สวย
มาดีนะ หวานนะครับ
นี่ครับนกจานเทียวนี้กรงรวมเขาครับ อืม ไหนห่าง นี่กรงรวม ไก่ต่อนะครับมีไก่ต่อนะครับ มีไก่ต่อนะครับ มีตัวเมียนะครับต่อนะครับ
เอาตัวเมียตั้งเอาสองตัวแล้ววะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมตัวนี้นิ่ง
ตัวเมีย
นกใหม่นกดีๆๆทั้งนั้นนกดีๆทั้งนั้นนะนกจานเทพ
ตัวหอยนั่นนะพี่ ไอ้ตัวนั้นสองปีกว่าแล้วมุมมุมเสียงเล็ก
ไหนนี่เหรอ
อ่ะ เริ่มฮัดได้แล้วนะแต่ไม่เราก็ยังไม่ได้เลย
อืม นกแดง
ไอ้นี่มกซับเล็กจริงๆเสียงอะ
ๆตัวก็เล็ก ฮะ
มกซับที่ได้มาเนี่ยพี่ล่าสุดมานี่แหละสองข้างเลย
อ๋อ เพิ่งใส่ปลอกขา
เสียงเล็กเล็กเลยเล็กคอเนาะ
ว้าว ดินสุดขีด
ไอ้นี่จำไม่ได้
<laughs> แต่มันก็ไม่ดิ้นเท่าไหร่โอ้แต่ของพี่นี่ถ้าคนแปลกหน้านี่ดิ้น ป่าแตกเลยดิ้นกรงแตกเลยแล้ว
นี่ตัวที่บ้านเราไปอะ
ฮะ
ตัวที่บ้านเราไปตอนนั้นมันเอากลับมาไง
เอ่อตัวอ่างทองหรือตัวอะไร
ไม่อ่างทองอยู่นู่น นกนกใหม่อะพี่ที่ให้น้องมันไปตอนนั้นมันมันที่มันเล่นดีที่พี่นั่งกินเบียร์ตรงนี้แหละแล้วก็มันมันเรียกมันนั่นดี
อืมแล้วทำไมมันเอาไปมันไม่ขัน
มันไม่ค่อยเล่นมั้ง แต่มันอยู่บ้านเอาดีไหมนะ เดี๋ยวขันเมื่อกี้ขันเรียกคนคู
แต่ตัวเนี้ยทำไมเป็น
มีเสียงเล็กสองกุ๊ก
ตัวนี้สีนวลเหมือนนก นกจานบานเลยวะ นี่
แต่ไม่มีลาย
เออ
ไอ้นั่นไอ้ไอ้ ไอ้หม่อมแก้ว ครับสวัสดีครับ
โอ้พี่สวัสดีครับ เขียนวัดนะครับไม่ได้เจอกันนานแล้วเรา
นะพี่มันไม่น่าขึ้นนะเอา ขึ้นเลย ไอ้หม่อมแก้ววะ
ไหนตัวไหนของผมเกี่ยว
ไอ้ไอ้หม่อมแก้วหลิวเฟืองอะพี่
เสียงขันอยู่ใช่ไหมเลย
นั่นเลยพี่
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้แหละ
อืม ของพี่ดิ้นตำตำแดงเลย
เด้
อืมแดงขึ้นเรื่อยๆเลยตัวเนี้ย
มาเด้
แดงเป็นหินแดงเลยมันนะ โอ้โหนกประมาณสามเดือนเนาะหม่อมแก้วเนาะ
ครับประมาณสามเดือนนิดๆเลย
ขันแล้วอะ อืม
ไอ้มาเย็นเนี่ย ไปตามไปเจออ่างเลยตอนเย็นเลยว่าตั้ง ในเวลาแป๊บเดียวไม่ยอมลง เอาไว้ตรงนี้ ตัวไหนตัวที่พี่เกียร์ เมื่อกี้ไอ้นี่ตีดัง นี่จับที่หลัง นี่จับที่หลังก็มันมาดูดีกว่านี่นะ
ดูดีแท้
จับดี
นี่กรงสูงป้า
พอมาได้ยินแล้วก็จับที่หลังเลย ไอ้นี่ตอนมันลงตอนน้อยก็
รถมันมันไปไกลมันมี
นี่ครับเฉลยครับเฉลยมาจากตากนะครับคู่นี้นะครับ
มันมีเวลาไอ้ตั้งรัดวิ่งกันใส่ไง
ยังแตกทั้งคู่นะครับ
แต่อยู่ใกล้ปากมันไม่เอาไม่ทันหรอก
นกทั้งนั้นนะครับนี่ก็อยู่เป็นคู่นะครับนกเขานะครับ
มันหันไม่ทันหรอกอยู่ใกล้ปากมันนะ
อยู่เป็นคู่นี่ตัวผู้กับตัวผู้ใช่ไหม
ใช่พี่นกใหม่ทั้งคู่เลย
<laughs> นกใหม่ทั้งคู่นะ
นกตากตัวนกปลาหลับตัวนะ
อืม
ได้อะไรกินกับข้าว
เก่ง
นี่ผมไม่ได้มาตอนกลางวัน
ไอ้ปลาไอ้ไฟกลาง
มากองกลางวันจะ
ทำงานทุกวัน
เห็นเยอะกว่านี้
อร่อยน่ามา
สลามะ
ชัดกว่านี้นะครับ
บายเคยไม่ได้ เลี้ยงนะ พักงานกว่า
ผมเลี้ยงอะไร
นี่ก็นกใหม่น่าจะนกใหม่นก
เลี้ยงควายได้มั่งไม่ได้มั่ง
ปีแล้วมั้งครับ ดูสีสันก็น่าจะปี
ตัว หมื่นห้า ห้าสิบนะไม่ใช่ห้าห้าพันนะ
ข้างๆก็ไม่มีแล้ว
เราทำอะไรนี่ก็นั่นมา
ฉีดยามั่ง
ตัดหญ้ามั่ง
ตัดหญ้ามั่ง
ไป
ปล่อยน้ำใส่ส้มโอโซเนียนมั่ง
นี่มาทั้งมืดเลย
มันมันขันไม่กลัวคนละคนก็นั่งไม่นี่ก็ขันเนอะว่าก็ถ่ายคลิปเล่น
อืม
เข้ากันนก ใน ฉะนั้นห้าตัวแล้วมั้ง
ตัวนี้หลิวหลิ่วตันนะตัวนี้หลิ่วตันตัวนี้ ฤาษีไล่มนต์ เดี๋ยวมืด
มันมันมีรุดสองกุ๊กกว่าพี่
มองไม่เห็น ไหนตัวเนี้ย
อืม
มันเป็นกุ๊กหนึ่งใช่ไหม
กุ๊กหนี
แต่
อย่างเล็ก
สายทุกคำไหม
ที่ถ่ายอยู่เห็นทุกคำนะ
อืม เดี๋ยวเข้าพเนียดขึ้นใส่กล้องดูก็เห็นแล้ว
ต้องลองใส่กันเนี่ยดูผมก็ไม่เคยใส่นะใส่ต้อง
เดี๋ยวให้มันขึ้นดีๆก่อน
มีเวลาแล้วหน่อย